ปลาป๋อง 14 น้ำพริกนรก 8 ไข่ออนเซน 13 ข้าว 15 รวมเป็น 50 เอาข้าวไปเวฟแล้วหนีบปลากระป๋องวางบนข้าวก่อน น้ำปลาป๋องยังไม่ต้องราดนะ แกะน้ำพริกนรกเทใส่ซอสปลากระป๋อง เทลงไปให้หมดเลยก็ได้นะ แล้วคนให้เข้ากัน เอาซอสที่ได้มาราดบนปลา แล้วใส่ไข่ออนเซนลงไป โรยสาหร่ายปิดท้าย ข้าวน้ำพริกนรกปลาป๋องไข่ออนเซนก็พร้อมเสิร์ฟ น้ำพริกนรกเจอกับซอสปลาป๋องนี่ทำให้ความเผ็ดลดลงเยอะเลยนะ เนื่องจากมันเป็นน้ำพริกก็เลยเอาผักมากินแก้มด้วย ข้าวคำแตงกวาคำคือโคตรดี ถ้าใครชอบกินปลากระป๋องแบบนี้ลองเมนูนี้ดู ข้าวขยำยำทูน่างาคั่ว ข้าวขยำฮิตมาทุกสูตร วันนี้มาทำสูตรเพื่อสุขภาพบ้างนะ อยากให้ลองบอกเลยอร่อยมาก ของที่ใช้ในเซเว่นก็มีหมด แต่ส่วนใหญ่ที่ทำในช่องก็เพื่อสุขภาพทั้งนั้นนะ เริ่มด้วยเอาข้าวเทใส่จานลงไปก่อน ใส่ทูน่าในน้ำเกลือตามด้วยไข่ต้ม ซอยหอมแดงกับพริกแล้วใส่ตามลงไป วางมะนาวปิดท้ายก็พร้อมเสิร์ฟ เวลาจะกินให้ราดน้ำสลัดงาคั่วของ QP ลงไปก่อนนะ ของเขาไม่ใส่ผงชูรสและก็มีฮาลาลด้วย บีบมะนาวแนะนำให้ใช้ลูกหนึ่งเลยเพื่อความจี๊ดจ๊าด ขยำยำให้เข้ากันก็เตรียมรับความอร่อยได้เลย จัดจ้านครบรสหอมงาคั่วมันนัวมากๆ เอาสาหร่ายมาห่อกินคู่กันยิ่งฟิน อร่อยแถมได้สุขภาพไปตามๆได้เลย รสชาติไทยสไตล์ญี่ปุ่น สูตรนี้เข้ากันอร่อยมาก น้ำสลัด QP เขามีเป็นซองแล้วนะ นอกจากน้ำสลัดงาคั่วยังมีน้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่นกับสลัดครีมด้วย QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด มีขายที่เซเว่นทุกสาขาสะดวกและคุ้มสุดๆห่อหมก 45 ข้าว 15 รวมเป็น 60 ตอนจ่ายตังค์อย่าลืมขอพริกน้ำปลามาด้วยนะ ห่อหมกเขาใช้เป็นเนื้อปลากระพงชิ้นก็ประมาณหนึ่ง เอาไปเวฟแล้วเอาห่อหมกมาวางบนข้าว แล้วราดน้ำปลาลงไป แค่นี้ก็ได้ข้าวหน้าห่อหมกแล้ว ถ้าได้หอมแดงพริกน้ำปลามะนาวไปด้วยน่าจะแจ่มกว่านี้นะ
อร่อยได้มาตรฐานห่อหมก เผ็ดอยู่นะแต่ไม่มาก
อยากหาของกินง่ายๆไปลองดูก็ได้นะหมูผัดกิมจิ 40 ข้าว 15 ไข่ออนเซน 13 รวมเป็น 68 วันนี้มากินอะไรง่ายๆ สไตล์เกาหลีกันนะ ถ้าให้เลือกสไตล์อาหารมาหนึ่งอย่างชอบอะไรกันมากสุด ส่วนตัวขอเป็นอาหารไทยกับญี่ปุ่น รู้สึกว่าตรงสเปคสุดละ สไตล์อื่นก็กินได้นะ แต่ได้ไม่บ่อย เอาข้าวเทใส่หมูแล้วใส่ไข่ออนเซนลงไป เขาแถมสาหร่ายมาให้ก็อย่าลืมใส่ลงไปด้วย แค่นี้ข้าวหมูเกาหลีไข่ออนเซนก็พร้อมเสิร์ฟ ถ้าเห็นอะไรติดที่หน้าก็ไม่ต้องไปสนใจนะ ไม่รู้ว่าไปติดตอนไหนเหมือนกัน
อร่อยเลย
มีคนอยากให้ใช้ตะเกียบกินข้าว เดี๋ยวโชว์ skill สายเลือดคนจีนให้ดู
เผ็ดนิดหน่อย เค็มนิดๆหวานหน่อยๆ แล้วก็รสชาติแบบโคชูจังอะ จริงๆใช้ตะเกียบกินงี้ก็ได้นะ อืม
ข้าวขาหมู 59 กิมจิ 39 ไข่สมุนไพร 13 ข้าวขาหมูเขาไม่มีผักดองมาให้เลยใช้กิมจิแทนไปก่อน ไข่ก็ไม่มีซื้อทั้งทีก็ใช้ไข่สมุนไพรเนี่ยแหละอร่อยกว่าเยอะ เอาข้าวขาหมูไปเวฟสัก 3 นาทีเปิดออกมาทีนี่กลิ่นอย่างหอม ข้าวเขาใช้เป็นข้าวหอมมะลินะ ส่วนขาหมูก็ให้มาทั้งเนื้อทั้งหนัง และก็มีผักคะน้ามาให้ด้วย พับกล่องเอาขาหมูราดข้าวลงไป ไข่สมุนไพรผ่าครึ่งแล้วใส่ลงไป กิมจินี่เอายี่ห้อไหนก็ได้นะ ใส่ตามลงไป น้ำจิ้มที่เขาแถมมาให้ก็ราดลงไปได้เลย ข้าวขาหมูแบบเครื่องเคียงครบๆก็พร้อมเสิร์ฟ ขาดพริกกระเทียมใครอยากกินก็ไปหาเอานะ
อืม อร่อยเลย อืม อร่อยจัง อืม feel ข้าวขาหมูกับผักกาดดองอ่ะแต่เป็นรสชาติกิมจิไข่สมุนไพรก็ทีเด็ด
ข้าว 15 ซอสเผ็ดเกาหลี 15 ไก่ฉอกพันเบคอนฉี่ฉอกไก่นุ่ม spicy 3 ฉี่รวมเป็น106กินมื้อนึงยังไงให้หมดเป็นร้อยแต่ถ้าอยากกินก็ไม่มีคำว่าแพงหรอกจริงไหมเอาทุกอย่างเทใส่ข้าวแล้วราดซอสเผ็ดเกาหลีลงไป อันนี้เพิ่งเห็นออกใหม่แถวบ้านใครมีขายบ้าง แค่นี้ข้าวหน้าไก่กรอกซอสเผ็ดเกาหลีก็พร้อมเสิร์ฟ
อืมแซ่บเลย อืมอร่อย อารมณ์เหมือนกินมาม่าซองดำแต่เป็นข้าวไก่กับไส้กรอกมันก็มีรสชาติอยู่แล้วนะกินกับซอสคือโคตรอร่อย อืมใครมีงบน้อยๆก็เลือกแค่อย่างเดียวนะ อืมอร่อยเลยอร่อยมากอร่อยจริงๆ
ข้าวไก่ซอสเผ็ดเกาหลีราคาประหยัด ใช้ข้าวไก่ทอดอิ่มคุ้มเอาไปเวฟก่อนนะ ราดซอสเผ็ดเกาหลี ถ้ามีงบอีกหน่อยก็จัดไข่ออนเซ็นมาด้วย โรยสาหร่าย แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟ
อืมอร่อยเลยไก่มันไม่ได้กรอบนะออกนุ่มๆมากกว่า อืม อร่อยอร่อยไปลอง
ไปเจอข้าวโพดอบชีสเบคอนมาเหลือกล่องสุดท้ายเลยเดี๋ยวมาทำข้าวคลุกกินกัน ใส่ข้าวโพดอบชีส น้ำพริกนรก แล้วก็ไข่ออนเซ็น เกือบอดกิน เผ็ดเผ็ดนัวนัวมีรสชาติข้าวโพดมีกิมจิเหลืออยู่เดี๋ยวเอามาใส่ดู
จะได้รสชาติเปรี้ยวๆขึ้นมาแล้วก็มีความกรอบของผัก เอามากินกับสาหร่าย อันนี้ก็เพิ่มกลิ่นหอมของสาหร่าย อร่อยอ่ะชอบแบบใส่กิมจิมากกว่านะ
CP ไข่ต้ม 18 ข้าว 15 น้ำพริกนรก 8 น้ำพริกกุ้งสวรรค์ 8
ปอกไข่ต้มกันก่อน เอาข้าวไปเวฟ สับไข่ให้ละเอียด ใช้น้ำพริกนรกกับกุ้งสวรรค์รวมกันมันจะได้น้ำพริกสำหรับมนุษย์พอดี เคยเอาน้ำพริกมาผสมกันแบบนี้เปล่า มีใครเคยเอาเลมมากินกับข้าวมั่งปะอันนี้จะใช้เป็นรสเมี่ยงคำนะ โรยลงไปด้วย อันนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรดี ไม่ธรรมดา ขอคารวะให้กับตัวเองคิดได้ไงอ่ะเอาน้ำพริกมารวมกันมันจะเผ็ดกลางๆใช่ปะได้ความเปรี้ยวจากเลกินกับไข่ต้มคือครบรส ไม่เชื่อดิไปลองได้เลย
ข้าว 15 น้ำพริกปลาสลิดผัดกะเพรา 27 ไข่กระทะ 39
เอาข้าวกับไข่กระทะไปเวฟก่อน ย้ายไข่มาไว้ที่ฝาก่อนนะ แล้วเอาข้าวมาใส่จาน เอาไข่กระทะโปะลงไป ตามด้วยน้ำพริกปลาสลิดผัดกะเพรา ได้ละข้าวน้ำพริกปลาสลิดกะเพราไข่ทรงเครื่อง ส่วนตัวว่าเผ็ดกลางๆนะมีกลิ่นกะเพราแล้วก็ปลาสลิด กินกับไข่กระทะคือเยี่ยมเลย อร่อยแบบนี้กินได้ทุกวันน่ะ ทำข้าวคลุกเซเว่นกันอีกสักสูตร เบิ้ลข้าวไป2ถ้วยอันนี้กิมจิผสมยำแมงกะพรุน ไข่ต้มไข่เนียนๆใส่ลงไป ไข่ลวกใส่ไข่ลวกเยิ้มๆจะได้ไม่ฝืดคอ ใส่บุกรสหม่าล่าด้วยแล้วก็น้ำพริกนรกสวรรค์ คลุกให้เข้ากันเลยทีนี้ โรยด้วยสาหร่ายมาชิตะ เยอะอยู่นะกินได้หลายคนอยู่ โคตรเด็ดจังหวะนี้สาหร่ายต้องเข้าละ ใช้มาชิตะรส original นะไม่มีผงชูรสด้วย โอ้ว้าว อร่อยแบบนี้กินได้ทุกวันน่ะ ปั้นเป็นก้อนๆได้เป็นจูม็อกบับ อันนี้อร่อยชัวร์ไม่มั่วนิ่มทำข้าวคลุกเซเว่นตามตอกตอกอยากรู้ว่าสูตรนี้จะหมดเท่าไหร่ สูตรนี้ต้องทอดไข่ดาวด้วยนะ ใช้ไข่2ฟอง ไข่ในเซเว่นมัน4ฟอง30ใช่ปะอันนี้ก็15เรียบร้อย ข้าวถ้วยละ15นะ แต่ขอโกงนิดนึง หุงเองดีกว่า เอาไข่ดาวที่ทอดไว้ใส่ลงไป โชยุนิดหน่อย แล้วก็โรยด้วยสาหร่ายท็อปปิ้ง คลุกได้เลย ลาซานญ่ากับผักขมอบชีสก็มา ใส่ไปให้หมดเลย น้ำพริกปลาแซลมอนก็มี หน้าตาก็จะประมาณเนี้ย อร่อยอร่อย มีความเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มนัวๆ เห็นเขาเอามากินกับสาหร่ายด้วยบรึบได้แบบนี้เลย คำสุดท้าย ทำบิมบิมบับด้วยงบไม่เกิน100ใช้บิบิบับของ Happy Wave เอาไปเชฟก่อน ข้างในจะมีให้ครบๆแบบนี้เลย แต่จะขอเพิ่มไข่กุ้งไปด้วย ใส่ไปในข้าวเลย เสียดายอ่ะไม่รู้ในนี้มีกี่ชีวิตเนี่ย ทีนี้ก็คลุกให้เข้ากัน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ จัดสาหร่ายมาด้วย โปะข้าวลงไป พร้อมสวบ รสชาติเข้มข้นเลยออกเค็มๆเผ็ดๆแต่เผ็ดไม่ได้มากนะ ถ้าคิดว่ารสชาติมันเข้มไปก็ไปเติมข้าวเปล่าเอานะ สาหร่ายหมดพอดีเลย